สวัสดีครับเมื่อนี้วันที่ 2 มกราคม 2565 ครับ ผมนครตะลอนวัวตอนนี้อยู่ที่ตลาดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อนี้ผมจะพาเบิ่งราคาวัวนะครับ หลังจาก ปีใหม่มาแล้วนะครับ ราคาวัวสิเปลี่ยนแปลงจังไดนะครับ เดี๋ยวผมนครตะลอนวัวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ
มันจังเมื่อจังเอาไปให้ แต่ว่าเอาพร้อม เราฝากผู้อื่นไปรวดมันไปบ่ได้ถือจับ200ก็เหลือ100เดียวได้หยัง
<laughs> อยู่นี่บ่อยู่สมเด็จนี่บ่ <laughs> มาตั้งด่านกับมาตั้งมือจังซี่เลย
มันตั้งบ่บวชแต่ว่า
ของท่านบ่นี่
อาทิตย์บ่ผ่าน
ของท่านบ่นี่
แม่น เป็นนั่งเห็นน่ะ
โอ้เพิ่นปล่อยเราไป แม่สาวนี่ไหม
มันไล่ง่วยเพิ่นนะ
มาล่ะมา ได้มาจากตัวมื้อนี่
มาตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวแม่สาวนี่เนาะแม่สาวน้อยนี่เนาะล่ะเนาะ สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่
ประมาณ120
ประมาณ120อยู่เนาะ
125อยู่
120สูงประมาณ125เนาะประมาณ125เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้35,000ครับ
35,000โอ้ราคาบัวครับ35,000พอฟังเลยเป็นแม่สาว เชื่องเนาะ ตำนี้บ่มีแล้วล่ะเนาะแข้งขาเพิ่น
ครับผม
ไม่มีรับประกันตำหนิ เอาแข้งขาเด้อเล็บผมทายเบิ่งให้ครับหน้าตาดีๆนะครับเอา เชื่องเชื่องครับงัวเชื่องเชื่อง นะเชื่องเชื่อง แข้งขาเพิ่นรับประกันตำหนิครับบ่มีตำหนินะครับเด้อ เอา นะครับยังอายุหน่อยอยู่ครับลำตัวเพิ่นก็ดีอยู่ นะครับถือว่าโอกาสสิใหญ่สิยาวนี่หลายครับเพราะว่ายังเป็นงัวน้อย นี่ครับสีเพิ่นดีดีครับเนี่ยเชื่องเชื่องครับ ผมทายประมาณเม็ดหนึ่งนี่แหละครับ เล็บเพิ่นสวยๆครับเอา นี่ครับ โครงสร้างก็ดีครับ เอาเบิ่งบันท้ายเพิ่นจักหน่อย นี่เลยครับบันท้ายเพิ่น นะครับ เบอร์โทรเลยล่ะ
064
064
875
875
3124
3124หัวจากไสล่ะนี่
น้ำมนต์ครับ
โอ้อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอา นาเลี้ยงครับงัวเชื่องเชื่อง กินเก่งบ่ ปลูกไว้เล่มหญ้าหมดมือก็ได้ โอ้นะครับเอานาเลี้ยงนาเลี้ยงเอา เบอร์ใต้คลิปด้วยครับเด้อพี่น้องสนใจอยากได้ก็โทรมาเลยครับ ตัวเดียวนี่เนาะล่ะเนาะ
ตัวเดียวครับ
สร้างพี่ของผู้ใดเนาะล่ะแม่ แม่ใหญ่ๆมัน มีงัวบ่ โอ้นี่ ของเจ้าบ่ โอ้นี่มาตัวนี้เท่าไหร่ครับเปิดไว้นี่
ตัวนี้เปิดไว้34,000ครับ
34,000สูงตัวน้อยประมาณจัก125นี่เนาะ
135ครับ
โอ้135เนาะอ๋อผมอ๋อประเมินไหมนี่135นะครับความสูงเพิ่น ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นลูกแรกแยกไปแล้ว
แยกไปแล้วครับ
แยกไปแล้วเดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ
ว่าง
ท้องว่างนะครับได้ลูกแรกแยกไปแล้วเชื่องเชื่องครับนี่ <laughs> เชื่องเชื่องนะครับบ่มีตำหนิเนาะหล่ะเนาะ แข้งขาเพิ่นมีตำหนิป่ะ
แข้งขาบ่เป็นหยังแต่ว่าซี่โครงบ่งามครับฟัง
โอ้ทางพุ่นบ่
บ่ครับบ่ได้ตัวกันหรอก
โอ้ซี่โครงเบิ่งซี่โครงว่ามีตำหนิอยู่ซี่โครง ซี่โครงเพิ่นยุบบ่ โอ้นี่บ่ ตำหนิน้อยนึงเนาะ เนาะ อ๋ออยู่ซี่โครงเพิ่นเด้อครับเด้อ อ๋อนี่ตำหนิ เป็นโพๆมาอันนึง อ๋อนี่แต่ว่าแข้งขาบ่มีตำหนิ นะครับเป็นงัวได้ลูกแล้วตัวหนึ่งนะครับนี่เอานี่หน้าตาเพิ่น ได้ลูกมาตัวหนึ่งแยกไปแล้ว นะครับเดี๋ยวนี้ท้องว่างถ้าผสมก็สิเป็นตัวที่สองนะครับอ๋อแข้งขาก็ยืนตรงๆดีอยู่ มีบ่ละ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้34ครับ
โอ้34,000นะครับตัวนี้เอาตัวนี้ก็น่ะซาโลเล่นี่ ตัวเถิกนี่เนาะ เถิกไงซาโลเล่นี่ครับนี่เปิดไว้เท่าไหร่ละซาโลเล่เถิกนี่
42,500ครับ
42,500โอ้สูงสูงครับสูงประมาณจัก
บ่140อยู่ ไทยมัน 140แล้ว
150 150ได้หรอ150แล้วครับเบิ่งความสูงของเพิ่นนี่ครับ มุมผิดเลย150 150นะครับ แข้งขาเพิ่นบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับ
ลำตัวเพิ่นยาวๆครับนี่เนาะซาโลเล่นี่ครับ ลักษณะของเพิ่น ลำตัวยาวๆเนื้อหนังดีๆนะครับนี่เอา นะครับแน่นๆนะครับ เข้าข้อขุนนี่เนาะ เข้าข้อขุนได้เลยครับนี่ ซาโลเล่นะครับ บ่มีตำหนิใหญ่ๆ นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
42,500ครับ
42,500นะครับเด้อชาโลเล่ ตัวผู้นะครับเบิ่งไข่เพิ่นสองลูก ตัวใดล่ะ โอ้หมดแล้ว เบอร์โทรได้ละบัดนี้
061ครับ
061
631
631
0316
0316เอาเบอร์ที่ไว้ใต้คลิปครับ เอาพี่น้องจะได้เข้าคอกเลี้ยงนะครับ เป็นสายขุนนะครับลำตัวยาวๆหนาๆลึกๆนี่ครับเอา แข้งขาใหญ่ๆ พอพันคุ้มฟูงอะไรนี่แข้งเพิ่นน่ะใหญ่ๆนี่ ขอบคุณหลายเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> มื้อนี้ไปเริ่มอยู่โพ้นกันเลยมาซ่าบ่ได้เริ่มอยู่นี่ <laughs> โพ้นไปเริ่มอยู่หัวมุมพุ่น
นี่มา
เอา
เขาว่าโค้มตัวมาเนาะ2 เดือน
โอ้แม่ใหญ่นะ อ๋อสูงเท่าไหร่นี่แม่
แม่ผมว่า สูงสิบ่145อยู่บ่
ฮะ
ฮะ ถึงบ่
140แม่
เอากาเบิ่ง
140 บวก140บวก
โค้มตัวมาจะไปลูกจะไป
อันนี้ <laughs> คือสวยแต่นี่แม่
แม่
อันละในท้องเพิ่นโค้มตัวมาเนาะ
จ้า
โค้มตัวมาเป็นท้องที่เท่าไหร่ครับในท้องเพิ่น
ท้องที่3
โอ้ตัวที่3แล้วเนาะ นะครับเป็นตัวที่3เนี่ยครับโค้มตัวมาในท้องเพิ่นจักเดือนแล้วแม่
2 เดือนยังไม่กล้าตรวจผ่านเลยนี่
2 เดือนแล้วรอบหนึ่ง
ว่าเคยได้ลูก
สองรอบสองรอบ สองรอบแล้ว
2 รอบ แต่3 รอบก็ยังมีตรวจเห็นเนาะ
แต่ว่าท่าน ตรวจเนาะ
แม่น
ต้องรออีกจักหน่อย เอานี่ครับ ลำตัวเงาเงาหนาหนาลึกๆเนื้อหนังดีๆครับงัวแม่นี่เอาคุณนะครับ เบิ่งอ่างทองเพิ่นเด้อครับนี่เนี่ยหนาเลยครับนี่หนา
กันเด้อ ทุกถอนบ่มีตำหนิ
เนื้อหนังดีดี รับประกันเนาะทกถอนเนาะ
ประกันจ้า
โอ้รับประกันทกถอนนะครับแม่อ้วนนะมดนี่รับประกัน
จ้าแม่อ้วนหัวงาม
เบิ่งบันท้ายเพิ่นเด้อครับเด้อหางเพิ่นกันยาวๆนี่ครับเอา
จ้า ดูได้เสี่ยง
นี่
ได้ทุก
เชียงเลยแม่อ้วนลูกบายค่ำอยู่นี่ครับ
ทุกได้เบิด
เต้านมดีเนาะแม่เนาะ
เคยได้ลูกบ้านเรียบร้อย
สี่เต้าเต้านมเพิ่น แข้งขารับประกันตรงนี้นะครับ นี่ครับแม่อ้วนนะครับแม่อ้วนงัวงามจากหน้ามนนะครับนี่เด้อ
จ้าจากน้ำมนต์เปิดไว้65
โอ้เปิดไว้65,000เนาะ
จ้าต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้นะครับเบื้องหน้าตานี่ครับหน้าตา โอ้นะครับเอา งัวสวยๆของแม่อ้วนต่อรองกันได้ 65,000นี่ต่อรองกันได้ นะครับ เพิ่นพร้อมจะตรวจท้องเนาะอีกรออีกหน่อย
จ้าร้อยเอ็ดน้อย
รออีกจักหน่อยนะครับแข้งขาเพิ่นก็ดีดี
ผมตู่มา
ไม่มีตำหนินะครับ
เรื่องด้วย
เชื่องด้วยนี่ครับ แม่อ้วนงัวงามรับประกันนะครับจากนามน
พกถอน
นะครับรับประกันทุกถอนรับประกันตำหนิหมดทุกแนว อัน หมดแล้วบ่แม่หมดแล้วบ่
สองตัวนั้นลูกนั่นน่ะลูกแฝดอ่ะ
โอ้ลูกแฝด เอาตัวนี้เบอร์แม่เบอร์
เบอร์เก้าเนาะ ศูนย์บอก
จำได้บ่
ศูนย์
กันจำบ่ได้ผมมีอยู่
นั่นแหละนั่นแหละเบอร์นั่นแหละ
เอาเดี๋ยวผมสิลงไว้ใต้คลิปด้วยครับเด้อ
ครับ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 
ของแม่อ้วนงัวงามนะครับพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับใหญ่ๆนี่ แม่พันธุ์แม่บอกเลยนี่แม่ใหญ่ๆนี่ครับเอา นี่ครับแม่อ้วนงัวงามโทรมาเบอร์ผมจะลงไว้ใต้คลิป
ครับ
อันนี้แม่นบ่
บ่ครับบ่น้ำแม่นตัวแม่นอันนั้น
เพิ่นกำลังต่อ
แฝด ย่าบาง
65,000ครับเรียกเอารถ
โอ้ที่
ทั้งสามเนี่ย65,000 สองตัว
<laughs>
สามจะกล้าซื้อเยอะว่าคอยฟาดเสียใคร
เป็นลูกแฝดบ่เดี๋ยวนี้
ไม่แฝดครับไอ้นั้นลูกบุญธรรมครับ
มัน โอ้บุญธรรม บุญธรรม
ครับตัวเมีย
มาอยู่น้ำ
มาอยู่น้ำ
กินนมน้ำแม่นี่แหละ
แต่น้อยตัวใหญ่แม่มันตายครับ
โอ้แม่มันตาย
ครับแต่ว่ากินนมตัวนี้ตัวใหญ่
ก็เลย โอ้ก็เลยมาอยู่น้ำแม่นี่
แม่นครับ
แม่นี่ก็ได้ลูกตัวใดตัวนี้บ่
ตัวผู้ครับตัวแรกครับวัวลูกแรก
โอ้ตัวนี้เป็นลูกแม่นี่
ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรมครับ
เป็นแม่มันตายแล้วมาอยู่น้ำนี่ก็เลยกินนมน้ำนี่
แม่นครับ กินนมตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
โอ้ก็เลยเป็นซ้ำลูกแฝด
ลูกแฝดครับ
โอ้เนี่ยครับเป็นตัวเมียเนาะนี่เนาะ
ตัวเมียครับ
อ๋อตัวผู้นะครับนี่ลูกแท้เพิ่นตัวผู้ไอ้ลูกที่แม่เป็นลูกบุญธรรมเป็นตัวเมียนะครับ เอาผสมโค้มโตมานี่แม่สูงประมาณสักร้อยเท่าไหร่ครับแม่นี่
ครับผมโตมา 135ครับวัดเหรอ
135วัดแล้วเนาะ135เด้อครับนี่เด้อ เปิดไว้เท่าไหร่บ่นี่สามตัวนี่
79ครับ
79,000เนาะ ตำนี้นี่บ่มีเนาะ
ไม่มีครับรับประกันทุกอย่างครับ
ไม่มีตำหนิรับประกันทุกอย่าง
ขาทุกขาถอนมดลูกออกกันรับครับ
รับประกันหมด กันมีนี่คืนได้
คืนได้ครับเสียค่าเลี้ยงดูให้10,000
เสียค่าเลี้ยงดูให้เด้อนี่ เอาน้องเพิ่นว่านี่รับประกันเลยครับขนาดนี้เนี่ยโอ้
วัวลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกเนาะ
ครับผม
เป็นวัวลูกแรกนะครับ
บดติดหนนมหมุนบด
ต่อไปก็
ครบเครื่องครับ
เป็นตัวที่สองเนาะให้มันได้ลูกเดี๋ยวผม
ตัวที่สองครับเป็นตัวแม่ครับกันซื้อง่ายบ่ต้อ
เดี๋ยวทายเบื้องหน้าเพิ่นก่อน
ตายเลยครับสดครับสดวัว
โอ้
มีบดครบเครื่องครับบด
ครบเครื่องครบเครื่องเอาไม่มีตำหนินะครับ
ไม่มีครับ บดครบเครื่อง
ได้สามตัวเลยเนาะ
ได้สามตัวครับ
ได้สามตัวไปเลย
แม่ไม่ได้ขึ้นแล้วเด้อครับนี่แม่ไม่ได้ทับ
เป็นสัตว์แล้ว
แม่ไม่ได้พ่อเป็นสัตว์แล้วครับแม่เป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์พร้อมที่ผสม
เพราะว่าลูกมัน3 เดือนแล้ว
ลูก3 เดือนเป็นสัตว์พร้อมที่ผสม
ครับแม่เป็นสัตว์แล้วเด้อเป็นผสมเอา
ก็เป็นตัวที่สองนะครับเด้อ
ครับ
เอานี่ห
แม่เป็นสัตว์แล้ว
มดทั้งสามนี่แหละครับนี่ ทั้งสามนี่ครับนี่ ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง ลูกแท้ตัวหนึ่งลูกบุญธรรมตัวหนึ่งนี่ เปิดไว้ที่
79ครับ
79,000เบอร์โทรได้ละ
เบอร์โทรเบอร์เก้าครับไปเอ็นง่วงงาม
โอ้เบอร์ของแม่อ้วนนะเนาะโอ้ลืมเอาเบอร์โทรผมลงไปใต้คลิปครับแม่อ้วนงัวงาม
แม่น
เอาแม่อ้วนงัวงาม มีอีกว่าล่ะ
นั่นมีตัวหนึ่งครับ
โอ้เอาแล้วตัวใหญ่น่ะ
ฮะ
ตัวนั้นเอาแล้ว
มีตัวนี้แหละมาไม่ได้เอามาหลายว่าเพิ่นหยุด
ตัวนั้น โอ
ว่าเพิ่นหยุดปี้ใหม่แล้วไม่ได้เอามาหลาย เดี๋ยวไอ้หล่ะ
แม่จ๋า
จ้า
บ่ได้งัวมากมื้อสวัสดีครับ
แม่ตอนนี้พ่อเด่น
โอ้นี่บ่
จ้า
ครับลูกก็ลอยแล้ว
ห้องแม่จ๋าบ่นี่ห้องแม่จ๋า
จ้าจ้าจ้าของ
อันนี้พ่อเพิ่นบ่
จ้า
โอ้นะครับมื้อนี้มาทั้งสองเลยมื้อนี้
ครับอันนั้นน้อง
โอ้โอ้
มันบ่แม่น
ฮะ
ไปเลยบัดนี้
<laughs> ลูกตัวผู้เนาะ
ตัวผู้จ้าตัวผู้
เออสีสวยๆนี่
จ้า
เปิดไว้เท่าไหร่แม่นี่
เปิดไว้55จ้า
55,000แม่ลูกเนาะ ลูกที่เท่าไหร่ของเพิ่นครับนี่ ลูกตัวที่สองเนาะ ลูกตัวที่สองเด้อครับนี่เป็นตัวผู้เด้อครับเด้อผสมโค้มโตมานี่
จ้า
นะครับอันนี้แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่นนี่
50นี่ละ
150ได้อยู่ดอกครับ150ลูกกำลังกินนมอยู่ครับแม่เพิ่นสูง 150นะครับเด้อ150นี่ครับเอาลำตัวเพิ่นยาวๆเนี่ยครับเอาเนื้อหนังก็ดีอ่างท้องก็
จ้า
บ่มีปัญหานะครับซี่โครง
บ่จ้า
รับประกันตำนี้เนาะ
รับประกันจ้ารับประกันทุกแนว
แข้งขาแม่จ๋าเพิ่นรับประกันนะครับเอา
จ้า
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพวกแข้งขานี่เพิ่นรับประกัน หน้าตาเชื่องๆนาเลี้ยงครับนี่นาเลี้ยง
จ้า
นะครับเพิ่นได้ลูกมาแล้ว2ตัว
จ้า
เดี๋ยวนี้ท้องว่างนะครับเด้อ
ว่างจ้า
กันพี่น้องเอาไปอีกผสม
จ้า
เป็นสัตว์แล้วเด้อเนาะ เป็นสัตว์จักเสียไป
จ้า
พร้อมจะผสมเป็นตัวที่3เนาะ อ๋อนี่ครับอ๋อนี่ลูกคนนะครับนี่ แต่ว่าเป็นลูกตัวผู้ครับ
จ้า
เอาขึ้นมาหลายแถวบ้าน
มันหมู่กัน
โอ้หมู่เดียวกัน
จ้าหมู่เดียวกัน
เพื่อนใกล้กัน <laughs> เอานี่ นี่ติดแสงแดดนี่ผมอยากให้ติดแสงแดดเอาใจพี่น้องเบิ่งติดแสงแดดครับเนี่ยเอา นะครับนี่ เอาพี่น้องเบิ่งเอาด้วยครับเด้อนี่ลูกคนยาน้ำก้นนี่ครับ
จ้าลูกกันนี่ละงามๆรอๆนี่ละ
รูปหล่อๆนี่แหละอนาคตพ่อพันธุ์นี่นะครับ
จ้าพ่อพันธุ์
กำลังกินนมแม่อยู่นี่ นี่แม่เพิ่นก็ยืนเชิดๆนะครับ อ๋อนี่ยืนเชิดๆแข้งขาก็ดีบ่มีตำหนิแม่ว่า
จ้าโบจ้า
เปิดไว้เท่าไหร่ก็แม่
55จ้า
55,000นะครับเบอร์โทรเลยครับ
061
061
436
436
8156จ้าแม่จ๋า
8 8156
จ้า จ้า
แม่จ๋างัวงาม
จ้า
จากอำเภอนามนนะครับเด้อ เอาผมจะเบอร์ไปใต้คลิปเอาพี่น้องโทรมาเลยครับเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อรองกันอยู่บ่
บ่ละครับ
มาผมบอกให้มา
ครับ
ออกอยู่บ่
ครับออกก็ได้
ลูกเพิ่นนอนอยู่เนาะ
ลูกเพิ่นขายแล้ว
โอ้ขายแล้วเหลือแต่แม่เพิ่นนี่บ่
ครับครับ
เปิดเท่าไหร่แม่เพิ่นนี่
เปิด32โน่น
32,000โอ้
แน่นอนแน่นอน ผูกสลักนี่ มาอยู่เลย
มาอยู่บ่ นี่นะเสานี่ เสาเถียงนี่ เอาลูกคนไปแล้วมันบ่โอ้ยมันเฉพาะเพิ่นหาลูกเพิ่นได้นี่คนหาลูก แม่น
ลูกก็ต้องหาของผม
อืม
แง่ผมนี่
โอ้เพิ่นหาลูกเพิ่นหาลูกเพิ่น
กำไรงัว ครับ
ลูกที่เอาไปตัวเท่าไหร่เพิ่นเอาไปเมื่อกี้นี่
เอาไป24
บ้านเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่น
ตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สองเพิ่นบ่ เป็นลูกตัวที่สอง
ครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ
ครับ
อ๋อผสมกับตัวที่สามนี่ครับสูงเท่าไหร่นี่
บ่ได้วัดเด้อครับ
140 140
ครับ
สูง140นะครับลำตัวเพิ่นยาวๆครับนี่เอา
ครับ
นะครับเบิ่งเพิ่นค้นหาลูกได้นี่ครับเพราะว่าแยกลูกเพิ่นไปเมื่อกี้นี่ บ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่น
มีครับน้ำนี้นี่ขา
ตัวไหน
บ่ดีข้างนี้
โอ้ขาทกบ่
ครับครับ
โอ้ขาหลังบ่
ครับขาหลัง
เป็นขาเดียว
ครับ
โอ้ขาทก
เดี๋ยว บาดเป็นบาดบ่เป็นน่ะนะ
เวลาเพิ่นยางเพิ่น โอ้บัดเป็นบ่เป็นยางเพิ่นยางนะมีตำหนินะครับเด้อนี่บ่ตัวกันเด้อ
ครับ ครับ
เป็นขาทกขาหนึ่งเนาะ
ครับผม
ย่ำยางเป็นแน่บ่เป็นแน่
ครับ ครับ
เอานี่ลำตัวเพิ่นยาวๆครับเนี่ยเอา32,000
ครับผมถึก
เบอร์โทรเลยครับ
062
062
48
48
61
61
461
461
ห้วยพึ่งห้วยพึ่ง
โอ้จากห้วยพึ่งเนาะ มันมาจากน้ำมนต์น้ำเพิ่นบนแถวนี้ <laughs> แต่ก่อนอยู่น้ำกันนี่น้ำมนต์ในแถวนี้
ครับห้วยพึ่งห้วยพึ่งห้วยพึ่ง ครับ ใช่ผมมา
โอ้หวัดดีครับ เดี๋ยวได้ย้อนแสงย้อนแสง
ใช่มาพี่ดิ ดาบร้องพักก่อนกัน
เอาดาบหลองพ่อใหญ่ดาบหลอง ดูคุณว่าคือบ่เห็น
ไปยังไงค่าปีใหม่
เมื่อกี้นี่นะโอ้30กินปีใหม่
ปีใหม่
หมดแล้วบ่มื้อนี้นะ
เหลือ4 ตัวละ
โอ้สี่โต
เอามา19 ตัว
ปาด
ด้วย
นี่ไงอยู่นี่นั่นเด้
ไม่ใช่ไปออกให้ไอ้
เออ
ไปจ้างมันไทยนะ
เออมา
5 เดือนครับตัวลูกไฟว่า รับหัวไฟว่าหัวโลด ประกันมั่น5 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้ว
สามารถขึ้นในทุกเวลา
โค้มตัวมา
ครบตัวครบตัว
โอ้ มาไหมละ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
69,500 ครับ
69,500
ครับ
โอ้เป็นแม่ใหญ่เลยเนาะ เพิ่นท้องแล้ว
ครับ
ท้องนี่
5 เดือน
5 เดือนแล้วโค้มตัวมา
ผมตัว
เป็นลูกตัวเท่าไหร่ครับในท้องเพิ่นนี่
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเพิ่นได้ลูกหนึ่งแยกไปแล้วเนาะ
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่เนาะนี่
ก็150กว่าอยู่ครับ
150บวกเนาะ
ครับ
สูง150บวกนะครับเด้อ นะครับ ลำตัวเพิ่นยาวๆดีๆนะครับเอา บ่มีปัญหาครับเนื้อหนังเพิ่นเอานี่ รับประกันตำนี้เนาะ
ครับผม
แข้งขาบ่มีตำหนินะครับเด้อ เอานี่ปลาโตขาถอนบ่มีหน้าตาเพิ่นก็เบิ่งครับนี่ หน้าตาสวยๆ
นี่ว่าหน้าเดือนเดียวกันนี่
เชื่องเชื่อง เอามาหน้าแดนเดียวกัน
เดือนเดียวกันครับผม
โอ้บ่หน้าติดกัน
แม่น
โอ้เป็นงัว
เขาผ้าผูกยาเก็ตให้ตะลูกไปต่อแล้วปอกลาม
เป็นงัว
บาดเดี๋ยวเขาจะเซ็งธกสหลังปีใหม่วันที่10เขาเลยร้านนะของล่ะฝากมาขายได้ลด70,000เนาะเขาว่า
โอ้ เป็นงัวบ้านๆเลี้ยงบ้านๆนะครับอยู่ไฮ่อยู่นานี่ครับ
ว่าลูกแรกตัวสองค่าทองนี่
เป็นงัวลูกแรก
มันเสียคนหาหมูมันหาหมูมันไปเอาเนี่ย
ตัวสองค่าท้องนะครับเด้อผสมโค้มโตมา แข้งขานี่บ่มีตำหนิรับประกันนะครับเด้อของพ่
เครื่องดำดีพร้อมแต้มก็มี
อดาบร้องเพิ่นนี่ เอาเบิ่งบันท้ายเพิ่นบาดนี่
มันดีทำงานพร้อมมันหนหาหมูมันจะเนี่ย
เดี๋ยวสิเบิ่งบันท้ายเพิ่นให้ได้นี่บันท้ายใหญ่ๆสวยๆบันท้ายใหญ่ๆสวยๆเด้อครับนี่เด้อบันท้ายเพิ่นนี่พุ่นน่ะ
มาหมูลงกันเลย
เอามันกกหางใหญ่ๆนะหนาเครื่องดำๆนี่ครับ เอาแผ่นหลัง ว่ามันแป้นนี่ครับเอา นี่ครับเบิ่งบันท้ายเพิ่น ใหญ่หนากลมเลยนี่ เอา
5 เดือนผ้านี่
ท้องแล้ว5 เดือน ท้องแล้ว5 เดือน ผสมโค้มโตมาผสมไผก็
ตัว หน้าเดียวกันพร้อมพ่อพัน้พ่อใหญ่
โอ ผสมโค้มโต
โคมพยาว่า พยาว่าเป็นง่วงถึกสี่ตัว
โค้มพ่อใหญ่ว่า
พยาว่าเจ้าของเพิ่น
เป็นสมโค้มโต
ง่วงถึกสี่ตัวทับหัวล้วน
เบิ่งสีเพิ่นก็สวยๆแข้งขาเพิ่นก็ดีบ่มีตำหนิเด้อครับลำโตเพิ่นยาวๆลำโตยาวๆนี่ครับสวยๆถูกแดดเอาพี่น้องเบิ่ง
ไว้ตำนี้ประกันแข้งขา
เปิดไว้ที่
69,000
69,000
500ตัดสินซะ69,000ก็ซื้อ
เบอร์โทรเด้อคุณพ่อ
086
086
032
032
8014
8014
ดาบ
พ่อดาบหลอง
แมน
จากเมื่อยบดีนะครับเด้อ
แมนครับครับครับ
จากเมื่อยบดีเอานี่เอาเบิ่งคักๆเลยครับเอา เป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยครับใหญ่ๆนี่
เพราะว่าในลูกตัวนึงเนี่ยเป็นตัวผู้นะ
ได้ลูกตัวหนึงเนาะตัวผู้
เป็นตัวผู้กัน
ผสมโคมตัวอยู่ในท้อง5 เดือนแล้วครับบัดนี้เอาหมดเลยของพ่อเนี่ย
นี่ว่า
ของพ่อดาบหลองนี่เอาหมดเลยนี่
นี่ ว่าบ้านนี่
งัวมันบ้าน
พ่อกัน แม่ลูก
แม่ลูก
ตัวนี้ห้องก็ทับได้3 เดือนกว่าเลย
โอ้3 เดือนกว่าแล้ว
แม่ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
47,000
47,000เปิดไว้
แม่ลูก47,000
ลูกใหญ่ที่ซ้ำแม่แล้ว
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
47,000
อยู่ในท้องเพิ่นเลย
เนี่ยท้องมันจะ3 เดือนเหรอที่3 เดือน
3 เดือนแล้วโค้มโตมากขึ้นกัน
ต้นตัวเดียวกันครับท่านเลย
โอ้ผสมโค้มโตของพ่อใหญ่ว่านี่ละ
แมน แมน
สูงประมาณเท่าไรแม่นี่ครับ
อันตัวนี้ป่ะ มันสี่ร้อย25มันเนี่ยร้อยยี่
125
เอาเหรอ
บ่มีตำหนิคือกันเนาะ
บ่มีตำหนิสีแต่ว่าตำหนิมันดำ
<laughs> อยู่ในท้องเพิ่นตัวเท่าไรก่อนนี่
ตัวที่สาม
ตัวที่3เนาะอยู่ในท้องเพิ่นเนาะ อยู่ในท้องตัวที่3ครับผสมโค้มโตมา
ตัวนั้นตัวผู้นั่นตัวที่แล้วมันตัวแม่
นี่ลูกตัวที่2เพิ่นนี่เป็นตัวผู้เด้อครับเด้อใหญ่ใกล้ซ้ำแม่แล้วล่ะนี่ เอารูปหล่อๆนี่เอา
ท้ายไอ้ก็ต้นท้องเนี่ยต้น
บ่ เอานี่
เบอร์โทรพวกเก่าละ
แผ่นหลังเพิ่น
อันนี้มันของน้ำ
<laughs> เอาจากได้โคมนี่นะครับเขาคอกเลี้ยงครับโทรมา
มาเบิ่งว่าตัวบัน
ราคาถูกๆนะครับโคมนี่
อันนี้ท้องใน6 เดือนนี่
โคมนี่เปิดเท่าใดก็
47
47,000ได้ครับเด้อ โคมนี่เอาไปเบิ่งแม่นี่บาทนี่ เปิดเท่าใดแม่นี่
เบิ่งถ่ายรูปกันอันนี้ม่านสาว
ม่านสาว
ได้6 เดือนแล้ว
ได้6 เดือนแล้ว ผู้สาวเด้อครับนี่แต่ว่าเป็นท้องแรก
แม่น ท้องแรก
ได้6 เดือนแล้ว
ไทยผสมพอเลย
ไทยผสมซาโลเล่
แม่น
อ้าวไทยผสม
บ่พอกินไปเรื่อย กินฮอดผลไม้ มากล้วยมะม่วงกินบัด
กินหมด เลี้ยงง่ายตัวสั่น
แม่นเรื่องไง
<laughs>
ว่าหาตาหาหยามันกินก็ยิ้ม
ผูกไว้นี่หมดมือ
แม่น
เล่มอยู่หันละ
โง่หูพร้อม
หูพร้อมเชื่องนาเลี้ยงเลยนี่เนาะ
เปิดไป20,000 กับ 500
โอ้20,000 กับ 500เอาสำหรับผู้ที่
ท้องแล้ว6 เดือนแล้ว
มีเงินราคาบ่บ่นี่ครับเอา
ใช่นมมันเนี่ย นมมันไข่แล้ว
สูงเท่าไหร่พ่อนี่
โอ้ยมันก็สิประมาณเม็ดกว่าแน่นี่ล่ะ
เมตร 10เมตร 15ได้บ่
เม็ด 20
เมตร 20เนาะ เอาเมตร 20นี่ครับเบิ่งบันท้ายมันเด้อนี่นะครับงัว
เบิ่งใต้นมมันแน่เบิ่งหีเบิ่งนม
<laughs> ท้อง5 เดือนนี่เนาะ
6 เดือน6 เดือน
โอ้6 เดือนแล้วนี่
นมมัน
เอาเต้านมเนี่ยเต้านม4 เต้าดีๆเอาน่ะเด้อ ท้องแล้ว6 เดือนเชื่องๆครับ
เชื่องดี
น่าเอาไปเลี้ยงน้ำไห้น้ำหน้านี่ครับนี่ท้อง6 เดือนแล้วเด้อนี่
6 เดือนแล้ว
เอานี่แข้งขากัน
อี ก 3 เดือนได้ไปก็ออกแล้ว
แข้งขาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ลำตัวเพิ่นนี่เอา
ยาว ความยาวมันประมาณเกือบ2 เมตร
พุ่นแล้วนี่
เกือบ2 เมตรความยาวมัน ว่าไทยพาเล่พาพอเลย
ลูกอยู่ในท้องเป็นข้อเลยเนาะ
บ่หัวบ่มัน
ฮะ อยู่ในท้องเดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่มันทับโต
โอ้ท
500บ่เด้อี่
ผสมมาน่ะนะ
แม่น500
โอ้เป็นบามันเนาะ
เขาเอา1,000 แต่ว่าเสียเขา500เขาว่า
เป็นบามันแม่แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นข้อเลย
แม่พันธุ์มาไง ให้พอเลย
ไทยข้อเลยแม่เพิ่นเด้อครับเด้อ
นมดีพร้อม
20,000เท่าใดก็
เอา25,000เท่าไป
25,500เบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อครับพี่น้องอยากได้งัวเขาคอกเลี้ยงเด้อท้อง6 เดือนละ เมื่อแล้วบ่พ่อ
เท่าไหร่เด้
อ๋อนี่ครับนี่เอา นี่พ่อดาบหลองนะครับจากเมื่อวดีเด้อนี่เด้อ <laughs> อยากได้งัวก็โทรมาเลย
อยากลอง งัวงามควายงามนี่
เอาขอบคุณหลายๆ สิขึ้นรถแล้วบ่ล่ะนี่ สิขึ้นรถแล้วบ่
บ่ครับ อยู่นี่ซื้อแหละ
โอ้อยู่นี่ตลอดเลย แม่สาวเนาะนี่เนาะ โอ้แม่สาวนี่ รูปร่างเพิ่นดีเลยเนี่ยสูงสูงเนาะ เปิดไว้เท่าไรล่ะตัวนี้
47ครับ
47,000เด้อครับเด้อนี่โอ้ลำโตเพิ่นสูงเท่าไรล่ะนี่
สูง140บวกแล้ว
140บวก สูงครับ เบิ่งเลยครับเอาผมถ่ายพี่น้องเบิ่งเลย
โอ้ครับเชื่อง
เป็นวัวที่เชื่องเป็นวัวที่สูง ลำโตยาวนะครับท่าทางดี นะครับถือว่ายืนเชิดเชิดเนี่ยถือว่าสวยครับเอา ถือว่าโค้งสร้างดี นะครับ แม่สาวหน่อยยังน้อยอยู่ครับนี่คันใหญ่มากนี่แห่งที่สูงที่ใหญ่นี่ นะครับสีเพิ่นกับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
โตแล้วครับ
เอาพี่น้องอยากได้งัวบดๆนี่เนาะ ไม่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
แข้งขาเพิ่นเนาะผมทายแข้งขาให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่เด้อ เอานี่สี ขาเพิ่นยาวๆครับนี่เอาเบิ่งบั้นท้ายเพิ่นจักหน่อยก็ได้ครับนี่ นี่ครับบั้นท้ายเพิ่น อ๋อนี่โบดครับนี่เอา โบดโบดสวยๆนี่ นี่ครับ เพิ่นอยู่โฮมบักคำเลี้ยน นะครับแต่ออกแดดที่สวยขนาดเลยนี่ นี่ครับ ไม่มีตำหนิแข้งขาเบื้องหน้าตาเพิ่น เป็นงัวที่เชื่องมากครับ ผมถ่ายประมาณจักฟุตหนึ่งนี่ นี่ครับน้องเพิ่นเจ้าของกันลูบไปลูบมาได้ ไม่มีปัญหานะครับนี่ พ่วมเชื่องนาเลี้ยงครับแต่งัวเชื่องเชื่องนี่ นาเขาคอกเลี้ยงครับไผเลี้ยงก็ได้ครับอยู่ในครอบครัวนี่ ถือว่า บ่อันตรายครับเชื่องมากเลย อันนี้ก็แม่นหมดละ โอ้เดี๋ยวเอา แม่ลูกเนาะ อันนี้ลูกเพิ่นนี่เป็นตัวผู้บ่
ลูกแม่ครับ
โอ้เดี๋ยวนะเบิ่งทางพี่กัน เป็นลูกตัวเมียเนาะ ลูกผู้ใดครับนี่
ลูกซีไว้ครับ
โอ้ลูกซีไว้ได้ครับนี่เด้อ ลูกซีไว้ตัวเมียได้ครับนี่เด้อตัวเมียลูกซีไว้เป็นลูกแรกของเพิ่นนี่ นะลูกซีไว้นะครับสูงประมาณสัก เมตร 10นี่แหละเนาะ เป็นลูกซีไว้ครับสีแดงสวยๆแข้งขาเพิ่นกันใหญ่ครับ นี่ครับเบิ่งข้อเพิ่นลูกซีไว้แท้ๆเลยครับนะ นี่กำลังกินนมแม่อยู่นะครับ โคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่น้อง 115,000เปิดไว้115,000นะครับเด้อ นี่ครับเบิ้ง บันท้ายเพิ่นนะครับหางเพิ่นยาวๆเอาสูงเท่าไรล่ะตัวนี้155ได้ครับเด้อ155บวกพุ่นละนี่สูง นะครับสูงอยู่ครับนี่ถือว่าสูง งัวแม่นี่ครับ เอาลำโตเพิ่นก็ดีนะอ่างท้องเพิ่นก็ดีครับซี่โครงบ่มีปัญหาครับ เอาเต้านมบ่มีปัญหานะครับลูกกำลังกินอยู่สี่เต้า แข้งขาบ่มีตำหนิรับประกันเนาะ เชื่องรับประกันตำหนินั่นลูกเพิ่นครับนั่น CY096 นะครับเด้อน่ะ เป็นลูกแรกของเพิ่นครับเดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะล่ะเนาะ ท้องว่างอยู่นะครับ ท้องว่างอยู่ครับแข้งขาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อน่ะ เอา นะครับบ่มีปัญหา นะครับ สีสวยนมสวยเปิดไว้ที่ 115,000 นะครับลูกตัวเมียครับ CY เบอร์โทรเนี่ย 080 317 3159โอ้งัวจากไสล่ะนี่ โอ้อยู่สมเด็จนี่ใกล้ๆนะครับบ่ได้ขนส่งไกลเลย เอาพี่น้องสนใจเบอร์ใต้คลิปเด้อครับเด้อนี่โทรมา เอาผมถ่ายหน้าแม่ให้เบิ่งจักหน่อยนี่ครับ งัวเชื่องเชื่องหน้าเลี้ยงครับนี่ นี่ นี่นะครับหน้าเพิ่นเด้อ นี่นะครับเอา เชื่องเชื่องหน้าเลี้ยงครับน้องเพิ่นลูบได้บายได้นะครับ คนในครอบครัวจับได้บายได้ในหน้าเลี้ยงครับงัวเชื่องเชื่อง นี่ ขอบคุณหลายๆละ ครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนวัวนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมนำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเลยครับ สวัสดีครับ